สวัสดีครับ FC หน้าไม้ยิงปลาน่านทุกท่านนะครับ วันนี้สั้นๆครับผมส่งงาน 2 ตัวครับ เป็นรางเหลี่ยม ตัวใหม่19คูณ21แล้วครับ แล้วก็รางศูนย์บอลแท็กครับใส่ลูกจากปลาย ของตัวครับประดูแดงกับกระพี้เขาควายครับ ตัวกระพี้เขาควายก็จะพิเศษใส่ หูกระวินเรียบร้อยแล้วครับ หูกระวินเรียบร้อยเป็นปีกโรลเลอร์ 45 ค้างขาวนอก ปีกโรลเลอร์มีลูกปืนทั้ง2ตัวนะครับ ฝั่งซ้าย ก็จะเป็น ลักษณะนี้ครับ โอ้ลูกโรลเลอร์หล่นครับไม่ได้ใส่น็อต กระพี้เขาควายก็ลักษณะนี้ครับ เป็นงานคิ้วสั่งทำนะครับหน้าไม้ยิงปลาน่านนะครับสนใจก็ ทักทายกันเข้ามาครับ โรลเลอร์ก็ หล่นไปลูกกันครับ นี่ครับไก่เซฟสแตนเลสมีเซฟ เซฟบนทุกตัวครับ ลวดลายธรรมชาติของเขาครับ ตัวนี้เป็นประดู่ลายเสือครับ ลายเสือก็ตัวนี้ ลายไม่ค่อยเยอะครับก็ คิดอีกราคาหนึ่งนะครับ ส่วนตัวนี้ก็กระพี้เขาควายครับลวดลายของเขาก็จะมี กระพี้บ้างแบบนี้แหละครับ ใจก็ทักมาพูดคุยครับมีบริการเก็บเงินปลายทางครับผม หน้าไม้ยิงปลาน่าน ไลน์ก็ 0895574545 เบอร์นี้แล้วครับ นะครับ Facebook หน้าไม้ยิงปลาน่านนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสั้นๆมาด่วนก็ไปด่วนครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ